หยุดอีกแล้ว
แยกด้านหน้าอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยถนนตลาดวิชาเปลี่ยน ถนนยูนทองนี่เห็นนะครับแต่น้ำกำลังหลั่งไหลออกมาจากด้านหน้าเลย
นี่ไหลออกมาเนี่ย
น่าจะพอได้
อาจารย์
นี่ไอ้ลำนั่นแหละ
ไหลมาเนี่ย
ไอ้ลำนั่นแหละมันไม่รับไม่รับเรา
โอ้ยเกย ตอนนี้อาจารย์เขาย้อนเลนครับทางออกแกดันไม่เข้าครับ
รับบัตรก่อนรับบัตร ไม่รับบัตรเหรอ
ไปทางไหนอ่ะ
นาเข้าหน้าสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์แล้วครับ ไอ้นี่ไม่ยอมรับเหรอ
ไปทางถนนนี้ก็ได้ยัน
เจาะมันเลยดีไหม ทำไมไม่เดินมาไล่เราปกติ ขับรถเข้ามาเข้าผิดเลนเขาต้องเดินมาไล่ใช่ไหม แน่จริงเดินมาไล่เลย เห็นนะครับว่าน้ำนะดูจากถุงพลาสติกก็ได้นะน้ำไหล
ครับ ไหลออกมา
นะช่องทางไหลออกมาจากด้านนี้นะครับแล้วก็ไปออกตรงหน้าประตูฮะเพราะว่าเขาเปิดประตูให้น้ำไหลผ่านออก
ตอนนี้รั้วนี่กันอยู่นะ แต่ประตูกันไม่อยู่ใช่ไหม
กันไม่อยู่ครับรั้วมีกระสอบทรายครับไหลนะครับดูถุงครับดูถุงพลาสติก
นี่น้ำไหลน้ำไหลน้ำไหลย้อน ไหลย้อนมา ไปข้างหลังได้ปะ
โอ้มันเน่ามาจากไหนวะเนี่ย
ไม่รู้แถวนี้มันจะถนนมันจะสูงสูงนะ
สูงสูงนะ
เนี่ยป้ายมันต่ำไหมล่ะ
ต้องไปวนกลับ
วนมาตรงนี้ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ถ่ายเฉย
เนี่ยมันขอบถนนแล้วไง
อ๋อตรงนี้สูงแล้วเนี่ย ถนนสูงแล้ว
ตรงนี้มันต่ำ
โน่
ครับถนนสูงแล้ว
ตรงนี้มันขอบถนนแล้วไป
เห็นขอบฟุตบาทแล้ว
ขอบถนนละขอบถนนละ ก็จริงๆมันไม่ได้มาทางสวทชนั่นนี่มันมาทาง AIT แล้ว
มันมาตอนแรกมันมาทางนี้
เหรอ
ตรงนี้ที่รั่ว
เอาตอนแรกมาทางนี้ใช่ไหม
ข้อสอง ขมุกขมัวคาดว่าอาจจะมีฝนช่วงค่ำครับ ส่งได้ไกลใช้ได้เลยเนี่ยเปิดมาอยู่สูงยัน3
เอาตอนนี้
AIT เปลี่ยน
นี่มันลานจอดรถนะครับเนี่ย <laughs>
แถวนี้ไม่รู้มีอะไร
ลานจอด AIT ตอนนี้เวลาวออยู่ตรงไหนอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยเวลาวออยู่ตำแหน่งกลางของอาคารไหม ครับสัญญาณมาดี
ถุงอะไรลอยมาตุ๊บป่องเลย
ว16ระดับ5ว 16 หมายถึงว่าสัญญาณระดับไหนนะครับว 16 5
ไม่รู้ข้างเอ็มเทคทางโน้นได้ป่ะไม่รู้
อะไรนะ
แสดงว่าดีมาก
ตรงไปนู่นได้ป่ะไม่รู้ตรงรถจอดได้จะไปได้
ลอง จะได้ลองไปดูครับ
มันแค่ประมาณเลยล้อหน่อย
โอ้ใช้ได้เลยโมโตโรล่าส่งได้ไกลดี
ตึกเขาไม่ท่วมนี่ไม่มีรอยเลยเนี่ย ใช่ไหมเขาไม่โดนตึกนะ
ไม่โดน
อาคารไม่โดน นี่ไอ้คันนี้ไม่รับเราอาจารย์ ใช่ไหม
โบกแล้วไม่จอดอ่ะ
โบกแล้วไม่จอด <laughs> บอกให้รับหน่อย
จำไว้เลยนะครับ คือมันแรงน้ำใจครับบางทีพี่น้องเราลำบากก็น่าจะช่วยเหลือกันบ้าง น้ำเน่าออก ไม่ทราบว่าวีโก้ทะเบียน
น้ำเหม็นนั่น
26หรือเปล่าครับ
8826
<laughs> สี่ประตูด้วย ใช้มารวมคนตรงนี้ป่ะ
จุดลมพลเลยมารวมกันตรงนี้นะ
มารวมกันรออยู่ตรงนี้นะ
<laughs> จมน้ำอยู่เนี่ย
ข้างหน้ามีคันนะอาจารย์เป็นคันนะ
ข้างหน้าเป็นคันอ๋อเขาก็ทำไว้เหมือนกันนะ ไปได้เลยนู่นนะรถตู้ก็ยังจมอยู่เลย
สงสัยน้ำเน่านี่จากนวะใช่ไหม
น้ำมาจากนวะ น้ำอุตสาหกรรม ยังไหลอยู่ นะยังไหลอยู่นะไหลออกจากนี้เลยนะไหลออกเนี่ย
โรงเรียนประถมมีรั้วกั้นอยู่
อันนี้เป็นรั้วใช่ป่ะ
รั้วลวดหนามเสาเห็นเสาโผล่อยู่อะ
อ๋อ
เนี่ยกรณีเนี้ยนัก GPS ต้องไปคิดว่าจะทำยังไงเกิดแล่นเรือมา
ตรงนั้นชักจะเตอร์ละ ข้างหน้า
ตื้อแล้วรถขึ้นคันแล้ว
ตื้นแล้วตื้นแล้ว ตื้นแล้วข้างหลังตื้นแล้ว
อันนี้อาคารด้านหน้าเป็นเน็กเทคเปลี่ยน
เน็กเทคอยู่ไหนครับเน็กเทค
ขวามือเด็กเทคตึกขวา
<laughs> มาช่วยทำโซล่าหน่อย
เด็กเทคขวามือ
ว่าจะไปขอแผ่นโซล่าที่เน็กเทคไม่รู้เขาจะมีให้หรือเปล่า
มีที่ให้มาแผ่นหน้าเดียวนะของที่นี่แหละ
ขอเยอะๆ วันหนึ่งเน็กเทค
ขอโซล่าหน่อย
ไอ้แผ่นที่อยู่ที่เนี่ยมันเป็นแผ่นของBP นวนครนะ
ฮะ
แผ่นที่ของที่เนี่ย BP ใครยิงไม่ถูกมันมีเยอะแฮะ
ยิงไม่โดนคันนี้ก็มีหลายลำ
ไอ้ไฟเบอร์นี่แข็งกว่านะ
ข้างบนไม่โดนน้ำนะเนี่ยข้างบนไม่โดนไม่มีรอยเลยนะ
ร้อนปิ่มปิ่ม
โดนปิ่ม
จานมันตื้นแล้ว
ตื่นแล้วกลับไหม
กลับช่องไหนอ่ะกลับช่องกลางเลยได้ป่ะ
ไม่ได้มันมีเกาะ
ต้องขายไหมครับ
ต้องหากลับแถวนี้แล้วมาทางโน้นจะ ทางโน้นเห็นขอบถนนแล้ว
เริ่มตื้นแล้วเริ่มตื้นแล้วครับ
กลับแล้วกัน
M-Tech ครับ M-Tech อันนี้ได้อันนี้ได้โอ้อาจารย์หัวดี กลับตรงนี้ได้แต่นี้ไม่มีเกาะอยู่แล้ว
อ๋อใช่เลยเพราะว่า มีบอกกลาง โดนแล้ว
โอ้คลื่นเราก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ต้องขอบคุณตาตู้ที่ให้ยืมเครื่องมานะเนี่ย
โต๊ะ
<laughs> ฮะ แต่พี่บุญนะพี่บุญแปดริ้วอะ
ปูน
แกหนมาให้เลยนะขนมาให้ที่แปดริ้วเลย
คนบ้องบ้อง เบอร์1ศูนย์พันธุวิศวกรรม
นี่จะเรียกเขาใช่ไหม
บอกอะถ้ารู้บอกตำแหน่งเขาครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เป็นการเช็คสัญญาณด้วยว่ามันส่งได้ไกลแค่ไหน
บอกเพื่อ
ไม่รู้ที่นู่นแบตเตอรี่อาจจะอ่อนเพราะว่าแบตเพิ่งเปลี่ยนแล้วยังไม่ได้ชาร์จ
มีรักเนี่ยแต่พี่พลาดก็ ช่วยไม่ได้แล้วครับ
แกต้องบอกว่าทีนี้กูบ้างล่ะ
<laughs>
คราวที่แล้วโดนจู้ๆไปว่าเราพาสตาไปเนี่ย
เงียบๆไปหน่อย
อ๋อนี่ไงเขามีน้ำดำเลยมี
น้ำดำ
ก้อนนี้ตกแน่
ตกแน่ก้อนนี้
ดูสภาพนะครับตอนนี้เนี่ยมีละอองฝนมาหน่อยๆแล้วคาดว่าเดี๋ยวคงจะตกมาสักเบื้องหนึ่ง
ลาก่อนลาก่อนลาก่อนสวทช <laughs> ไปก่อนแล้วนะ กรุณาคืนบัตรครับ คืนบัตรด้วยครับ
โอ้ย
แล้วจะมีอะไรแบบนี้ทำไมมันตึ๊ก
ไปลอกมอเตอร์ไซค์เขาแง่เลยวะ
อะ
ไปเขี่ยวมอเตอร์ไซค์เขาป่ะ
กลับบล5เลยป่ะครับ
ครับครับกลับเลยครับ เดี๋ยวไปดูสุสานมอไซค์หน่อยนะ ที่มันโผล่หัวมาน่ะ ถ่ายรูปไปใกล้ๆไปหน่อย อันนั้นภาพดีนะ
ภาพดีมาก
สุสานมอไซค์ไม่มีใครมาถ่ายหรอกครับ
โอ้กระจกตั้งไง
อันนี้คือสุสานมอเตอร์ไซค์นะครับ
อ๋ออย่างนั้นลาน้ำใช่ไหม
สุสานมอเตอร์ไซค์นี่มอเตอร์ไซค์นักศึกษาใช่ไหมเนี่ย
มอไซค์นักศึกษานะครับ
มีแต่กระจกนะครับมีแต่กระจกโผล่มาตลอดเลย
ที่เอามาจอดไว้ ครับ ก็จอดสองแนวนะครับรถที่โผล่พวกนี้รถถูกกฎหมายนะครับหูจะตั้งนะครับ <laughs> ถ้ารถประเภทถอดกระจกนี่ก็มิดเห็นไหมเห็นเป็นแนวเป็นแถวเลยนะครับตลอดสองฟากนะครับ เยอะมาก เสียหายเยอะครับงานนี้เสียหายเยอะ
ไปดูสุสานรถไหมนะครับ
สุสานรถอยู่ไหนนะ
NGV NGV สนใจ
ไปดู
ไปดู
ไป
หน่อยไปดูหน่อย
สุสาน
ใกล้ๆไหม
ไปดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อย
NGV
อันนี้ไม่มีใครรอรถเมล์เลยเหรอเนี่ย
ตึกโอ
ห้ามเลี้ยว
เอาผิด ช่องจราจร
รถคณะรถหน้าคณะอธิการบดีก็จมนะครับ
โดยกระสอบทราย
อาคารโดมนะครับ
ตรงนี้บึงปกติเป็นน้ำเป็นบึงใหญ่
อ๋อเป็นบึงถ่ายรูปแล้วจะเห็นสะท้อนสองอันนะครับ
ตอนนี้เป็นบึงนะ
โอ้ถ้าตอนนี้ใครถ่ายจะสวยมากนะเพราะมันสะท้อนสองโดมเลย นะดูนะฮะ สะท้อนสองโดมเลยนะครับถ้าน้ำนิ่งๆเนี่ย
ต้องออกไปอีกหน่อยมั้งฮะ
เห็นครับเห็น
ไม่ได้แล้วมันยกมันแกว่งแล้วฮะโดนเรื่องน้ำมีเข้ามา
มันมีคลื่นแล้วแหละ
เข้ามั่งเดี๋ยวไม่ทันฝน
ไม่ต้องเข้าก็ได้เดี๋ยวฝนตกไม่ต้องเข้าอาจารย์
ยังไม่ต้องเข้าหรอก
ฮะ
เดี๋ยวไม่ต้องเข้าเดี๋ยวไม่ทันฝน วาดออกได้เลย
ฝน
ไป สุสาน NGV ซ่อมกันอีกบานเลยเนี่ย
เดี๋ยวพาไปหลบฝน
ใครไม่เอารถกลับบ้านก็ ไม่รู้จะว่าไงเนาะ
ก็กล่าวว่าพ้นอ่ะ
นี่มันเสาอะไรเนี่ยเสาวิทยุอะไร
ต้องไปดูข้างหน้าว่าของกสทหรือว่าของอะไรไม่ต้องความถี่ด้วย แต่เป็นเรือพายเรือเล็กๆ เรือของคณะ ตกพอดี ตก
มันแคล้วคลาดอยู่แล้ว